สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วเราก็มาเจอกันอีกคลิปแล้วนะครับ พอดีผมเห็นในรีวิว เพจของโคราชนะครับ คาเฟ่ที่สวยมากๆเลยปุ๊บผมก็เลยคิดว่า อยากจะลองไปคาเฟ่นี้สักครั้งหนึ่ง ซึ่งผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าจำชื่อคาเฟ่ไม่ได้ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมว่ามันจะเป็นคาเฟ่อะไรยังไงนะครับ สวยแค่ไหน ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาทางถนนมิตรภาพเจอ3แยกบิ๊กซีตรงเข้าเมือง เจอแยกบิ๊กซีให้เลี้ยวขวา ไปทางอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับ แล้วอยู่ด้านซ้ายมือก่อนถึงอนุสาวรีย์ บรรยากาศภายในออกเป็นแนวสไตล์ Japanese Minimal จัดสวยงามมากๆเลย อันนี้ผมลองขึ้นมาดูชั้น2เพราะอยากจะรู้ว่าจัดได้ดีแค่ไหน สถานที่ลงทุนสูงมาก มีทั้งส่วนของ indoor และ outdoor วันนี้อากาศเย็นสบายขอนั่งข้างนอกแล้วกัน ต้องขอบอกเลยนะครับว่าร้านนี้มีมุมถ่ายรูปเยอะจริงๆ และส่วนอาหารก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลยนะครับ เพราะว่าเมนูค่อนข้างเยอะดูน่าทานเอามากๆเลยครับ แต่ราคาก็จะแอบแรงขึ้นไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมนูส่วนใหญ่ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 200 บาท วันนี้เมนูที่เราสั่งคือสลัดปลาทอดเม็กซิโก creamy pasta ไก่คาราโอเกะแล้วก็เซตเฟรนช์ฟรายนะครับ ส่วนน้ำเราสั่ง Mojito Coffee
เป็น เหมือนรสสตรอเบอรี่ผสมกาแฟนะครับผม โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม
ส่วนอาหารก็อย่างในภาพ อร่อย คุณภาพดี ดีเอามากๆเลยครับ พออิ่มท้องแล้วเราก็ได้เวลาถ่ายรูป แล้วก็ไปเที่ยวต่อ ส่วนถ้าใครยังไม่จุใจในคาเฟ่ ตรงข้ามยังมีร้านเค้กมีโฮม แล้วก็ มิก้าคาเฟ่อยู่ข้างๆใกล้เคียงกันเลยนะครับ หลังจากที่เราอิ่มท้อง เราก็จะไปเดินตลาดนัดขายของเก่า ที่ชั้นใต้ดินคลังใหม่นะครับ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ ลองตามเข้ามาเลยนะครับ มีการขายเสื้อผ้ามือสอง วัยรุ่นวัยรุ่น แนวแนวเยอะเอามากๆเลยครับ นอกจากเสื้อผ้ารองเท้า ภายในงานก็ยังมีการประมูลด้วยนะครับ เดินเกือบครึ่งชั่วโมง สรุปว่าไม่ได้อะไรกลับบ้านสักชิ้น เพราะถ้าใส่ไปคงไม่กล้าออกจากบ้านเลยครับ ก็คงต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ดูจนจบ สวัสดีครับ